ร้านครัวคุณปุ้ม ริมฝั่งโขง จังหวัดหนองคาย มอบประสบการณ์การทานอาหารที่เต็มไปด้วยเสน่ห์และบรรยากาศสุดโรแมนติก โดยเฉพาะช่วงเย็นที่สามารถนั่งชมพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าเหนือแม่น้ำโขง ท่ามกลางสายลมเย็นๆชินๆ ที่พัดมาพร้อมกับกลิ่นอายธรรมชาติ โต๊ะที่จัดไว้อย่างเป็นระเบียบริมฝั่งน้ำให้คุณได้สัมผัสบรรยากาศท้องถิ่นอย่างแท้จริง เมนูที่ต้องลองคือ ยำรสจัดจ้าน สูตรครัวอีสานแท้ๆ ที่มีให้เลือกหลากหลายความอร่อย และ *อาหารทะเลสดใหม่* ที่ส่งตรงจากทะเล คัดสรรอย่างดี ทานคู่กับ *น้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรพิเศษ* ของร้าน บอกได้เลยว่ารสแซ่บถึงใจ ไม่ว่าจะเป็นกุ้งเผาหอมๆ ปลาหมึกย่าง หรือหอยแมลงภู่นึ่ง น้ำจิ้มที่นี่ช่วยเพิ่มความกลมกล่อมให้กับทุกคำครัวคุณปุ้มยังมีเมนูอีกมากมายที่อร่อยแบบจัดเต็มทุกจาน สมเป็นร้านยอดนิยมแห่งหนองคาย ทั้งอาหารบรรยากาศและบริการที่เป็นกันเอง ในราคาที่สบายกระเป๋า เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ สิบเจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที พิกัด ซอยโพสี สอง ถนนลิโขง หนองคาย โทรจองที่นั่งล่วงหน้าได้ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม ห้า สอง สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง อย่าพลาดโอกาสมาเยือนครัวคุณปุ้ม แล้วสัมผัสประสบการณ์สุดพิเศษนี้สักครั้ง หมูยอแม่ถ้วน เราใส่ใจทุกรายละเอียดเพื่อความอร่อยที่สุด มาลองชิมแล้วคุณจะตกหลุมรักกับรสชาติ เป็นของฝากที่ประทับใจผู้รับ ส่งตรงทั่วประเทศ ทริปดีๆ กับกานตนาทัวร์ ความทรงจำที่ยากจะลืม พาคุณสู่โลกใหม่ของการท่องเที่ยว ร่วมสนุกสุดพิเศษที่ไม่เหมือนใคร สัมผัสรสชาติกาแฟเวียดนามต้นตำรับ ท่ามกลางบรรยากาศริมโขง แค่ครั้งเดียวก็หลงรัก ร้านกาแฟเวียด แล้วพบกันใหม่รีวิวหน้านะคะ